มาดูเทคนิคการลงเนินแบบแคบๆนะครับ คือเลี้ยวแคบๆเราจะทำยังไง ให้เราสามารถเลี้ยวแคบๆได้มากกว่าเดิมนะครับ คือสมมุติถ้าเกิดเราหมดวงเลี้ยวแล้วแบบนี้แล้วยังเลี้ยวไม่พอเราจะทำยังไง วิธีทำก็คือเราต้องpivot turn นะครับ แต่การ pivot ของเราเนี่ยคือ pivot ที่ล้อหลังนะครับ ไม่ใช่ pivot ล้อหน้าเหมือนขึ้นเนิน สมมติมันไม่พอเราต้อง pivot ล้อหน้าใช่ไหมครับ แต่ลงเนินถ้าเกิดวงเลี้ยวไม่พอเราต้อง pivot ล้อหลังนะครับ วิธีการนะครับ สมมติเราจะเลี้ยวซ้ายนะครับ เท้าซ้ายเราต้องอยู่บนที่พักเท้านะครับ เลี้ยวซ้ายเท้าซ้ายอยู่ที่พักเท้า เลี้ยวข้างไหน เอาเท้าข้างนั้นลง แต่ว่าเพียงแค่กลับกันนะครับ ถ้าขึ้นเนินจะเลี้ยวซ้าย pivot ไปทางซ้ายต้องเอาเท้าซ้ายลงพื้น แต่ถ้าเกิด pivot turn ลงเนิน เอาเท้าของเรานะครับ วางบนพักเท้าซ้ายมาดูกัน เราจะใช้เกียร์หนึ่งนะครับ ขี่ไปปุ๊บนะครับ แล้วก็กดเบรกหน้านะครับ กดเบรกหน้าโน้มตัวไปข้างหลังก่อนกดเบรกหน้านะครับ พอกดเบรกหน้าปุ๊บนะครับ เรามือดันแฮนด์ของเรานะครับ เราใช้เท้าซ้ายนะครับ ผลักล้อหลังให้มันไปทางด้านขวานะครับ สังเกตนะครับ ต่อมานะครับ ครับย้ายลง ตอนลงเนินยิ่งง่ายเลยนะครับ กดเบรกหน้า นะครับ กดเบรกหน้า กดเบรกหน้า สังเกตไหมครับ ไปลองฝึกกันดูครับ